เฮาใส่พริกแห้งป่นลงไปเจ้า วันนี้เป๋นโอ๊ะโล๊ะสูตรพริกแห้งเจ้า วันนี้นะ เฮาจะต้องเอามาเจียวก่อนนะเจ้า หื้อมันลำ หื้อมันหอมเนาะ สวัสดีเจ้า วันนี้น้ำอ้อยปาเข้าครัวกับแม่แก้วแหมละเจ้า วันนี้อี่แม่เปิ้นจะเยียะน้ำพริกป๋าโอ๊ะโล๊ะเจ้า ก่อนเฮาจะไปรับชม เปิ้นๆ ก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อแม่แก้วกำนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นเลยเนาะว่าแม่แก้วเปิ้นจะเยียะจาใดเจ้า อันนี้วัตถุดิบหลักของเฮาเจ้า จะเป๋นป๋าต้มเนาะ วันนี้เฮาใจ๊ป๋าดุกนะเจ้า นี่เจ้า เฮามาต๋ำกั๋นเลย อี่แม่เปิ้นใส่หอมขาวลงไปต๋ำก่อนเจ้า ใส่เกลือลงไปเลยเจ้า นี่เจ้า แล้วเฮาก็จะมีพริกป่นเนาะ นี่ เฮาใส่พริกแห้งป่นลงไปเจ้า ถ้าใผบ่ใส่พริกแห้งป่นก็ใส่พริกเป๋นเม็ดก็ได้เน่อ อันนี้แม่เปิ้นว่า อันนี้น้ำพริกป๋าโอ๊ะโล๊ะสูตรใส่พริกแห้งนะเจ้า นี่ กู้เตื้อเปิ้นจะใส่พริกดิบเนาะ วันนี้เฮาเปลี่ยนแนวใส่พริกแห้งเจ้า หลังจากเฮาต๋ำพริกแล้วก็ใส่ป๋าลงเลยเจ้า นี่เสร็จแล้วเฮาก็จะต๋ำป๋าหื้อเข้ากั๋นกับพริกตี้เฮาต๋ำเลยนะเจ้า วันนี้เป๋นโอ๊ะโล๊ะสูตรพริกแห้งเจ้า วันนี้นะ มันก็จะลำเหมือนกั๋นนะเจ้า ลำคนละอย่างเนาะ หอมๆ เนี่ย ใส่พริกแห้งอะ นี่เจ้า เติมน้ำมันลงไปแล้วเจ้า นี่เจ้า หลังจากน้ำมันฮ้อนแล้ว เฮาก็เอากระเทียมลงเลยเจ้า เอากระเทียมไปเจียวหื้อมันหอมก่อนเนาะ กระทะ Korea King ตั๋วนี้ร้อนเร็วมากๆ เลยนะเจ้านี่ ถ้าเปิ้นๆ สนใจ๋ก็กดแอดไลน์ Koreakingshop กรอกโค้ด LKD100 นะเจ้า เปิ้นๆ จะได้ส่วนลดทันที 100 บาทเจ้า นี่เจ้า เฮาก็มาตักเอาป๋าของเฮามาใส่กระทะเลยเจ้า นี่ดู เฮาจะต้องเอามาเจียวก่อนนะเจ้า หื้อมันลำ หื้อมันหอมเนาะ น้ำพริกป๋าสูตรพริกแห้งนี่แม่เปิ้นจะเอามาเจียวก่อนนะเจ้า เป๋นน้ำพริกป๋าโอ๊ะโล๊ะเจ้านี่นะ กระทะ Korea King ตั๋วนี้นะเจ้า ร้อนเร็วเนาะ แล้วก็เคลือบกรีนชิลด์อย่างดี ทำหื้ออาหารบ่ติดกระทะนะเจ้า นี่เฮากวนไปกวนมาก็ตึงจะติดนี่เจ้า เทน้ำล้างครกลงไปเลยเจ้า นี่ มันจะติดกระทะแต๊นะเจ้านี่ เฮากวนๆ ได้สบายเลย เพราะว่าเปิ้นเคลือบกรีนชิลด์อย่างดีเนาะ เป๋นสารเคลือบกระทะตี้ทำหื้ออาหารบ่ติดหม้อ บ่ติดกระทะเจ้านี่ เหลี่ยมเพชรตังในดีไซน์สวยหรูสวยงามนะเจ้า ดู ขนาดอี่แม่เปิ้นฟึ่นไปโดนขอบหั้นนะ ยังบ่ติดเลยดู ไหลลงอย่างดีเลยเจ้า เนาะ น่ะ บ่ติดแต๊นั่นนะวะเนาะ อันนี้เฮาก็จะปรุงเครื่องแล้วเจ้านี่ มีผงชูรสเนาะ เติมชูรสไปเล็กน้อยเจ้า เนี่ยดู ปิ้นไปปิ้นมาก็บ่จะติดกระทะนะเจ้านี่ ตังปื้นบ่ติดเลย ปกติตั้งแต่เฮาคั่วมันจะแห้งเนาะ อันนี้บ่แห้งเลยเจ้านี่ ใจ๊ได้สบายเลยเจ้า สำหรับคนรักสุขภาพนี่แนะนำเลยนะเจ้า กระทะแบบนี้เนาะ
ใส่ผักป้อม
ใส่ผักป้อมใบหอมลงไปเจ้า อันนี้คือสุกแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาจะมาถอกลงหื้อผ่อเนาะว่ามันบ่ติดกระทะแต๊ๆ เจ้าเนี่ยดู เฮาอี่แม่เปิ้นกลลอ บ่จะติดแต๊นะเจ้านี่ ปกติมันก็จะต้องมีพ่องเนาะ ถ้าเฮาใจ๊กระทะปกติเนาะ อันนี้กระทะ Korea King นะเจ้า เปิ้นบ่มีอาหารติดกระทะเลยเจ้า นี่เจ้า เรียบร้อยละ อี่แม่เปิ้นก็จะชิมดูก่อน ดู วันนี้แดดแฮง ใค่จ้าต๋าหน่อยนะเจ้า มันได้
จับละ
จับละวะ นี่เจ้า น้ำพริกป๋าเนาะ นี่เจ้า เรียบร้อยละ เฮาก็เทใส่ถ้วยเลย นี่ นี่เจ้า นี่ ดูข้อดีของกระทะเปิ้น บ่ติดกระทะเลยจ้ะเจ้า นี่ ผ่อลอ อี่แม่เปิ้นถอกลงไหลลงลั่วลั่วลั่วเลยนี่
บ่ติด
นี่เห็นชัดๆ เลยเจ้านี่ ตี้อันดำๆ นั่นจะหยังอะ วันนั้นอันน้ำอ้อยเอาไปเยียะอะหยังบางอย่างเนาะ มันเลยไหม้บ่ได้เจ้า แต่ก็บ่ติดกระทะเหมือนเดิมนะเจ้านี่ เรียบร้อยเจ้า น้ำพริกป๋าสูตรพริกแห้งเนาะ หอมสอดๆ เจ้า เปื้อนๆ ลองเอาสูตรนี้ไปทำกั๋นได้นะเจ้า ลำแต๊ๆ เน่อ เรียบร้อยละเจ้า น้ำพริกป๋าสูตรพริกแห้งลำๆ กับบ่าถั่วปี๋ต้มหม้อๆ เจ้า ถั่วปี๋นี่เปิ้นจะใส่กิ๋นในมันเนาะ กิ๋นกับน้ำพริกป๋านี่มันจะมันๆ นัวๆ ลำไปตวยกั๋นหื้อหมดนะเจ้า กับข้าวฮ้อนๆ เนาะ